สวัสดีทุกคน วันนี้พามาดูป่ากระเทียมพี่น้อง มาดูกระเทียมป่ามันเกิดยัง กระเทียมป่าของเรามันเกิดแล้วเนาะ โอ้ มันเกิดแล้วเด้อนี่พี่น้อง มันออกแล้วนี่ นี่ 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 เดี๋ยวจะพาเขามาดูเด้อ นี่ เห็นไหม กำลังงามเลยจ้ะนะ นู่นน่ะ นี่ เดินเข้ามาเนี่ยคือหอมแต่กระเทียมเลยจ้ะพี่น้อง นี่ เห็นบ่ อุ้ย งามคัก งามคักพี่น้องเอ้ย อันนี้จุ่มนี่นะคะ จุ่มนี่คืองาม นี่ มันงามอยู่ใต้ป่าพุ้นแหละพี่น้อง เดี๋ยวหนิงจะพาไปดูอีกตรงนึง โอ้ย พี่น้องดู รอยคนเข้ามาเก็บก่อน เห็นไหมเนาะ อย่างงาม นี่ รอยเข้ามาเก็บพี่น้อง นี่ตามนี่มันจะงามกว่าเขาไง รอยคนมาเก็บ นี่จ้า เดี๋ยวจะเก็บตรงนั้นแหละ ตรงเก่าของหนิง ทุกคน รอยเขาเอามาเอาไปแล้วอะ แล้วมันเหลือแต่ในป่าทุกคน ดูนะ คือมันเอายากมาก หนิงจะดันไม้เข้าไปเด้อ นี่ค่ะ ทุกคนจ๋า ต้นมันสวยมากเลยนะ มันเหลือแต่ในป่านี่จะต้องหมุนเข้าไปเอาอ่ะ นี่ จะเอาดินออกจากหน่อยจากนี่ นี่พี่น้อง ขาวจั๊วะ วางไว้ อยู่ป่า เห็นไหมฮะ ตั้งกล้องถ่ายเลยนะนั่นน่ะ จะเห็นไม่เห็นหรอกทุกคน นี่ค่ะ อุ้ย สวยมาก ไปหยุดกล้อง พี่น้อง มันเอาไม่ได้ในป่า เอามานมาก เอาตรงนี้ก็ได้ เหลือแต่ไอ้ในป่าในหนามพี่น้องที่เขาเหลือไว้น่ะ <laughs> ดีแต่ว่าหนิงหยุดงานวันนี้เนาะ คนอาจจะทรมานสักหน่อยเด้อกล่องมันไม่ค่อยอันนี้ ถ่ายเองตั้งเองพี่น้อง เอามีดตัดเอานะคะ นี่ ทุกคน โอ้หนามพี่น้อง นู่นน่ะ อันงามๆ อยู่ตรงนู้นทุกคน ขอมาเก็บก่อนนี่น่ะพี่น้อง จักใครก็มาเก็บก่อน คนมันไปปกหลายไอ้ตรงเอาง่ายๆ แล้วแต่ไอ้ตรงใหญ่ๆ นี่ต้องหมุนป่า มันเกิดเองเลยจ้ะพี่น้อง ทุกปีมันมาทุกปี มันเกิดทุกปีไม่มีดับแนวหรอก นี่ทุกคน วางไว้ ไม่ตำตา ได้กำหนึ่งละจ้า มันจะหมุนไปเอาตรงนู้นอ่ะ เห็นปะ ไปไม่ได้ทุกคน มันเอายากมาก โอเค ทุกคน โอ๊ย ได้เท่านี้แหละ แล้วก็อีกกำหนึ่งอยู่ในถุงพี่น้องจ๋า หอมกลิ่นกระเทียมมากเลย ทุกคนขอบคุณนะคะที่รับชมอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยเด้อพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าจากนี่กระเทียมป่าจะถึงจะเอาไปดอง โอเค บ๊ายบาย